สบายดีเนาะมันนี้กับยู่ทีทงไฮทงหนาเนาะ <Yahoo! S 1> มันนี้กับอ่อไฮอ้อหนานะนี่ของกินมันนี้นะเดี๋ยวจะมาเฮ็ดตำซ่ามะขวแรนเนะ <Wow. S 1> าะมะขวแรนกับห้าซุปเด้นี่เดี๋ยวเอาสิมาตำชูกินเนาะนี่ อยู่ท้องให้ท้องหนาอาออกมาใกล้ยามหนาเลยเดย้ต้องออกมาเยี่ยมให้เยี่ยมหนาเด้เลยจิมากินมากแั่นมันกำลังชุกเด้นน่เดวจะมาตำชากินเนาะมาทำมาเบิ้งน้ำกันอุปรกรณ์ก็มีแป้งโนเกอ้อ เกลือเค็มนี่นะแล้วก็น้ำตาลแป๊ะแล้วก็มะเพ็ดกับผักเทมกระเทียมนะเดี๋ยวสิมาลองตามเบิ้งเนาะมาต้องใส่กระทะมันจึงสิแทบ ตาอยู่ซานี่ก็เป็นการตำแจ้วแล้วเหรอเนาะนี่ต่อไปสิมาลองแกะมาแผลเนาะแกะล,ลายๆแล้วจึงค่อยมาตำเนาะ สิบเอ็งวะจมลุสิวานจมจมจมมามามามีแซบมีแซบมือนีมีแซบมีแซบแซบด่างน,นะเดี๋ยวจะแกะลาย,ลายแล้วจึงคอยต่ำ ืมอนี้ต้ออ,อนาเลยเฮดมาคอาเลนชุกไลยเลยเอามาตำซูพี่ชูน้องเบิ้งเนาะแนี่นี่ก็เป็นการแก้แล้วแหละเนาะนี่นี่แจวกะเดี๋ยวเอาซิมาตำใช่กันเลยเนาะนี่ไระแดกระแดะหอมหอมขังฮอมขัง อาจิแซบยู่นี่นี่นี่เป็นการแกะเรียบร้อยเนาะและ้วเอากระิีเอามาเทเลยเนาะพี่น้องเนาะเทลงไปเทลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ลงไปแล้วก็ต้องเทนปะละลงเทลงประดดเมนอารีติชบอยู่พ้่ง้องเทลงไป เดี๋ยวจะมิมตัมเลยอือหืมกลืนหอมโตดขึ้นมาเลยน้ำลายแตะจวักเลยมน่าเสแสร้งอยู่ภายนอกหอมหอมเอม พ่นจิตกบนนี่เอนาน้าจับมือฝัพ่นซิตกเลยนี่มันเป็นยามแล้วดูพนเลยเนาะอือือได้เวยได้เวย ว้าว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 ,ว,าวปฏิโทรคก็จาแสรบแท้ยับเข้าขมายับเข้ามาพี่น้อง Mà mà mà, dù hay dù nà Nè nè Mà đơ, mà đơ Chú ấm nó vô nì Ư Xin bước อืมคืนพับชามหลูปเลยแซ่บๆๆพี่น้องมา ประเด้๋ยปรด้เมนอีตืมแห้งท <inaudible> ักโอ้ตต้นโตค่อยอ่านนี่มันเป็นรูน้อยเนาะนี่จะมาดกืนสบายนะชามชีโน่กะบบางต้นมันเป็นรูใหญ่กับหนาเติบถ้าิสกืนลงเนาะอื้อ นี่นี่นี่โธ่ฮึคักคักคักเดี๋ยวฉลองกืนมัดซน้อยเนาอนี่ เอาเอาหาร์เช่ตนความฮาลูกเนาะสิมาลองเบิงังว่าสิาขาคอหรือบ่ขานเนาะหนึ่งสองสามเออตื่สบายพี่น้อ,นนองคือสบายนี่อาชูน้ำมกระเสบบมานี่ แสบเจยพี่นอ้องแสบเ้ย กามเพชรลายอยู่แต่กระชาน้ำตาลกรลายเติบอื้นคักค่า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 ชน้ำปั๊มตอนเข้าไปเลยสูตรน้ำกระคัก Băm toàn tòn nó cả xem Nó ừ. má má, nhìn ngọn này, phá thôi. ใช้มาเพดประมาณแปดก้านหน่วยนี่แหละกาบแดงอยู่นี่เธอกออ็เนาะฮ้อนฮอนฮอนกินอันนี้กระแทบเพดพ,พร้อมเพดเพดหวานๆชมชม อ่ะคิมดีกว่าสิขอ้อจบเพลงเท่านี้เนาะขอกินแบบจู้ใจก่อนนะนี่ขอนั่งกินแบบตามสบายใจก่อนเนาะอ่ะขอกับใจเดอ้อ